สวัสดีครับต้อมโปงลาง Channel มื้อนี้ผมสิมาสอนพี่น้องดีดพิณลายโปงลางนะครับง่ายๆสำหรับมือใหม่ นะครับเป็นลายพื้นฐานพร้อมแล้วไปกันเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องครับต้อมโปงลาง Channel นะครับ มื้อนี้ผมสิมาสอนพี่น้องดีดพิณลายโปงลางนะครับเป็นลายพื้นฐานที่มือพิณฝึกใหม่นะครับแล้วก็ผู้ที่สนใจอยากเรียนพิณเนี่ย ใส่ฝึกฝนนะครับใส่เป็นลายพื้นฐานเริ่มต้นฝึกหัดอีกลายหนึ่งนะครับ ลายนี้นะครับพี่น้องจะใส่การกรอนะครับ เป็นการฝึกการกรอนะครับพี่น้องดีดได้แล้วนะครับก็สามารถฝึกกรอน้ำลายนี่แหละครับพี่น้องครับ ก่อนที่จะเล่นกันนะครับพี่น้องครับตั้งสายก่อน นะครับสายล่างสายที่หนึ่งเป็นเสียง E หรือเสียงมีนะครับ สายสองนะครับเป็นเสียง A หรือเสียงลานะครับ สายบนคือสายสามนะครับเป็นเสียงมีหรือเสียง E นะครับ มีลามี E A E นะครับ ท่านใดยังตั้งสายบ้านได้ได้นะครับพี่น้องครับเข้าไปในเบื้องช่องมูลมังอีสานนะครับ แล้วก็กดเข้ามาวิดีโอนะครับว่าสอนตั้งสายดีดพิณนะครับผมจะเอาลิงก์มาแปะไว้ใต้คลิปนี้นะครับให้พี่น้องได้ฝึกตั้งสายด้วยตัวเองนะครับมีทั้งแบบ ใส่ โหลดแอปในโทรศัพท์แล้วก็แบบ tuner นะครับ ก่อนที่จะเรียนกันพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็ ท่านใดยังไม่มีพิณไว้ฝึกนะครับอยากมีพิณไว้ฝึกที่บ้าน อยากมีพิณเป็นของเจ้าของนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ผมนะครับผมเฮ็ดเอง ทำเองนะครับท่านใดสนใจอยากอยากจะได้พิณก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับ ลายโปงลางเดี๋ยวผมสิเรียนในเบื้องก่อน อ่าประมาณนี้นะครับ อ่าเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะครับวรรคที่หนึ่ง ขึ้นต้นด้วยเสียงมี มีต่ำนะครับมีคือสายสามนะครับสายเปล่าสายสามนะครับ มีซอนลาซอนลา มีตัวนี้นะครับสายสามซอนสายสามช่องที่สามนะครับ ลาสายสองสายเปล่านะครับซอนลา เอาใหม่นะครับ มีซอน ลาซอนลา อ่า ลาตัวตัวสุดท้ายนะครับให้กรอนะครับกรอคือการดีดลงดีดขึ้น เร็วๆนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดมือใหม่ยังกรอไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรค่อยๆฝึกไปก่อนนะครับ วรรคที่สองนะครับ เร เรสายสองนะครับเร โด ลาซอน ซอนสายสาม ลาสายเปล่าสายสอง นะครับ เร โด ลาซอน ลา ตัวสุดท้ายก็กรอเหมือนเดิมนะครับ อ่าต่อไปนะครับ โด โดเป็นโดสายสองนะครับ โดช่องที่สามโด เร สายสองมีสายหนึ่งเร มี โดเรมีเรมี แล้วกรอตัวสุดท้ายนะครับ ต่อไปนะครับ ลาลาสายหนึ่งนะครับช่องที่สี่ ลา ซอนสายหนึ่งมีเรสายสองมี ลาซอนมีเรมีแล้วกรอตัวมีสุดท้ายนะครับ อ่าโดเรมีเรมีลาซอนมีเรมีต่อไปนะครับ มีมีกลางก็คือมีสายหนึ่งสายเปล่านะครับ มีซอนลาซอนลา นะครับมี ซอนลาซอนลา ต่อไป เร โด ลาซอนลา เรเป็นนิ้วนางหรือนิ้วก้อยก็ได้นะครับเรสูงสายหนึ่งนะครับ เร โด ลาเป็นนิ้วชี้แล้วก็เลื่อนมานิ้วชี้ซอนลา นะครับ เรโดลาซอนลา ต่อไปนะครับ ซอนนิ้วชี้นะครับสายหนึ่งมีลาสายหนึ่งซอนมี จบด้วยมีสายหนึ่งนะครับ ซอนมีลา ซอนมี ต่อไป โดสายสอง โด เรสายสองซอนสายหนึ่ง เร มี โดเรซอน เรมี วรรคนี้จะเล่นสองรอบนะครับ ซอนมีลาซอนมี โดเรซอนเรมี ซอนมีลาซอนมี โดเรซอนเรมี อ่าสองรอบครบแล้ว ท่อนจบนะครับ เร โด ลาซอนลา เร สายสองโดสายสองลาสายสองซอนสายสามสายบนนะครับ ลาสองรอบ เร โด ลาซอนลา จบแล้วนะครับ ท่านใดนะครับท่านใดประทัน นะครับพี่น้องท่านใดประทันให้กดหยุดแล้วก็เลื่อนไม่เลื่อนแล้วก็ รีเบิ้งไม่กลับไปเบิ้งไม่นะครับมันก็จะได้นะครับว่าต้องฟ้าวว่าต้องฟ้าวน้ำผมนะครับ บางคนเข้าพอได้แน่มันก็ต้องไปเร็วนะครับผู้ใดพันได้ก็กดหยุด เรียนทีละวรรคทีละวรรคจนกว่าจะได้นะครับไม่ต้องรีบมีปัญหาสงสัยก็ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ที่ขึ้นในจอนี้ได้นะครับ เอามาเรียนพร้อมกันเบิ้งนะครับ ซอนลาซอนลา เรโดลาซอนลา โดเรมีเรมี ลาซอนมีเรมี มีซอนลาซอนลา เรโดลาซอนลา ซอนมีลาซอนมี โดเรซอนเรมี ซ ซอนมีลาซอนมี โดเรซอนเรมี เรโดลาซอนลา เรโดลาซอนลา อ่า จบไปแล้วนะครับ ง่ายๆนะครับบ่ยากบ่สลับบ่ซับซ้อนนะครับเขาจะกรอตรงท้ายวรรคหรือว่าท้ายห้องของเพลงนะครับมันจะเฮ็ดให้การฝึกฝนดีดพิณได้เพราะขึ้นม่วนขึ้นนะครับขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่เริ่มฝึกพิณนะครับขอให้ประสบความสำเร็จทุกท่านนะครับมีปัญหาหยังสงสัยก็ติดต่อเข้ามาถามได้ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับหรือว่ายังบ่มีพิณอยากได้พิณอยากได้เครื่องดนตรีอีสานก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับที่ติดตามนะครับพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สวัสดีครับ